สวัสดีค่ะ ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงจำปีแก้วมะลิหวน เป็นทหารผ่านศึกบัตรชั้น 3เป็นอดีตทหารพรานหญิงจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยค่ะ
ครับ แล้ว สมัยก่อนเนี่ยเคยไปสู้รบที่ไหน
อ๋อวังไอ้ป่องค่ะ
วังไอ้ป่อง
จู่โจมจริงๆ
ครับ
ออกจู่โจมจริงๆหนึ่งชุดปฏิบัติการ12คน
ครับ
ลูกกระสุน90นัดแล้วก็ปืนอากา12กระบอก
อันนี้บอกว่าเป็นทหารพรานหญิงรุ่นแรกของประเทศไทยเลย
ใช่แล้วก็เป็นคนแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วย
คนแรกของประเทศไทยด้วย
ใช่
ครับวันนี้วันทหารผ่านศึกวันของผู้กล้ารบ นะครับอยากจะให้ คุณจำปีแก้วเนี่ยนะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในการที่ให้มองภาพรวมของพี่น้องทหารผ่านศึกของเราไม่ว่าจะชั้น1 2 3 4ก็แล้วแต่แล้วก็รวมถึงฝากถึงรัฐบาลด้วยเชิญเลยครับ
อยากให้รัฐบาลหันมามองทหารผ่านศึกนะคะ
ครับ
ไม่ว่าทหารผ่านหญิงหรือทหารผ่านศึกชายผ่านศึกหญิงผ่านศึกชายคุณค่า มีเท่ากันค่ะทำงานในสมรภูมิรบ
ครับ
มีสิทธิ์ตายเท่ากันดิฉันเนี่ยโดนยิง ยุทธการ คอนบุรีโดนยิงบนฮอแต่ไม่ถูก
ครับ
แล้วก็ภาคเหนือจังหวัดน่าน
ครับ
ทุ่งช้างจังหวัดน่านนี่ก็โดนยิงบนฮอไม่ถูกสองนายพลพลเอกวันชัยพลเอก วิบูลย์เนินลบแล้วก็
ครับ
นักบินแล้วก็กันชีพแล้วก็นายทหารผู้ติดตามแล้วดิฉันเนี่ยไปหามศพเน่าๆของทหารกองทัพภาคเหนือจังหวัดน่านอ่ะไปหามขึ้นฮอมา
ครับ
เอามาส่งยังญาติพี่น้องเขา ลงทุ่งช้างจังหวัดน่านแต่เครื่องบินฮอที่นั่งอ่ะ
ครับ
เขายิงทะลุที่นั่งนักบินแล้วก็ไปถาไปถังน้ำมันก็เกือบระเบิดถ้าตายตอนนั้นก็10 11ทั้งศพที่เน่าๆอันนี้วีรกรรมจริงๆไม่ได้โกหก
โอ้ครับผม คือไปมาหลากหลายสมรภูมิมาก
ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
ในหน้าที่พลพยาบาลสนามค่ะไม่ได้อยู่สุขสบาย
ครับ อาสาสมัครทหารพรานหญิงชุดแรก24คนของประเทศไทย
ค่ะตอนนี้ตายไป4เหลือ20คน
เหลือ20คน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าทหารพรานหญิงนี่คือรุ่นแรกจริงๆนะครับถามว่าผมรู้จักไหมรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับที่กล้ามาสัมภาษณ์แล้วกล้ามาพูดนะครับเพราะว่านี่คือนักรบตัวจริงเสียงจริงจากชุดควบคุมและประสานงานโครงการ513ค่ายปักธงชัย
ออกจู่โจมจริงๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ